ภูเก็ตเมืองแห่งการท่องเที่ยวและมีเรือยอชต์มากที่สุดในประเทศของเรานะครับ และยังเป็นจังหวัดที่มีมารีน่ามากที่สุดด้วย เรือยอชต์ส่วนมากก็จะเป็นของชาวต่างชาติและของคนไทย และวันนี้ผมกลับมาที่เรือออกัสมูนอีกครั้ง หลังจากที่ผมเคยไปถ่ายเรื่อง Surface Drive ระบบขับเคลื่อนของลำนี้มานะครับ ที่เป็นสามเครื่องยนต์ ไม่รู้ว่ามีใครจำได้หรือเปล่า ถ้าใครจำได้ทักทายกันมาหน่อยครับ เดี๋ยวครับกัปตันครับ ผมมาถึงคุณก็จะแก้ผ้าเลยเหรอครับ
เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนใส่เสื้อก่อนได้ไหมครับ
โอ้โห ไม่ได้ครับเดี๋ยวเราให้ดูสดๆว่ากัปตันนี่หุ่นเป็นยังไงนะฮะ
โอ้
โอ้ยข้างในสวยนะ
ข้างในสวยไหม
ไม่เคยได้เห็นแบบว่าลงไปแล้วเจอแบบปลาไงไม่ค่อยได้เจอ
โอเค สวัสดีครับผมวี BIGBoat วันนี้อยู่บนเรือขนาดเท่าไหร่วะเนี่ยแปดสิบฟุต
แปดสิบฟุต
อ่ายี่ห้ออะไรครับ
Sunseeker ครับ
Sunseeker ซึ่ง ผมต้องบอกทุกคนอย่างนี้เหลือลำเดียวในโลกแล้ว
ครับผม
อ่าเราเคยพามาให้ดูตั้งแต่
ไม่ต้องระบุว่าเหลือลำเดียวในโลกแล้วที่ใช้งานได้ครับ
อ่าที่ใช้งานได้
เพราะมันยังมีอีกลำหนึ่ง
ยังมียังเป็นซากๆอยู่
ยังมีอีกลำหนึ่งที่ว่าอ่าใช้งานไม่ได้แล้วแต่เรือเรือยังมี
อ่า เรือยังมีอยู่ นะครับจำได้ไหมว่าผมเคยพาให้มาดูลำนี้นะแต่ว่าดูเรื่อง Surface Drive นะครับใบขับเคลื่อนนะแล้วก็มีสามเครื่องด้วย แต่วันนี้ผมจะพาให้ทุกคนมาดูภายในผมขอยืมเจ้าของแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ คุณเป็นกัปตันเนี่ยเดี๋ยวคุณดูสภาพเอาไว้นะครับว่ากัปตันจะต้องทำงานอะไรบ้างในหนึ่งวันของแต่ละลำของเรือนะ ดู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  อันนี้เดี๋ยวคือนี่คือสายธรรมดาเดี๋ยวต้องถอดอีกใช่ไหม
อ๋อลงน้ำเสร็จก็ถอดครับ
อ่า
ครับลงไปขัดใบจักรก่อนครับเตรียมขึ้นเยอะ
นี่แหละหน้าที่ของกัปตันเดี๋ยวเราดูขัดเพียงก็ต้องขัดประจำนะเดี๋ยวผมพาไปให้ดูเรือดีกว่า
เชิญไปดูข้างในก่อนครับ เดี๋ยวผมไปเปิดไฟให้แป๊บ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
นี่นี่นี่ห้อง ต้องบอกว่าแปดสิบฟุตเนี่ย มันก็ต้องเทียบเท่ากับโอ้โหใหญ่กว่าบ้านคนบางคนอีกนะ เนี่ยอย่าง พูดว่าอะไรมันไม่ใช่มันไม่ใช่โต๊ะกินข้าวนะก็คือ โต๊ะสำหรับนั่งกินนั่งคุยกันอยู่บนหลัง อยู่ในเรือดีกว่าอยู่ในซาลูนเพราะว่าข้างหลังเนี่ยก็ยังจะมีโต๊ะอีก เนี่ยข้างหลังอะมีโต๊ะอีก สำหรับแบบเล่นน้ำดูพระอาทิตย์ตกกินข้าวกิน เค้กฮวยกันอยู่หลังเรือนะฮะหน้าเรือก็ยังได้อีกนะเมื่อกี้หน้าเรือเนี่ยมันเป็นแบบ ที่โล่งยาวมาก ไปดูข้างล่างดีกว่า ก็อ๋ออ๋อ ลำนี้เป็นเรือสองชั้นนะครับก็คือซาลูนตรงนี้แล้วก็ลงไปข้างล่างไม่มี flybridge นะถ้า flybridge มันจะเป็นประมาณอย่างนี้ มาดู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  นี่ถ้าเป็นเรือไฟบิดจะเป็นสามชั้นอย่างนู้น แม้สามชั้น ดีแล้วเนี่ยกัปตันก็เปิดแอร์ไว้ให้ไม่งั้นละ ร้อน ต้องบอกว่าลำนี้ด้วยความเป็น sport yacht นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ หัวเนี่ยมันจะยาวหน่อย โอ้ที่กัปตันขับ ผมยังไม่ได้ถามว่าเรือมันปีอะไรนะแต่ว่า ถ้าพูดถึงว่าเรือใช้งานได้ลำเดียวแสดงว่าหลายปีแล้วเหมือนกัน ผมก็เลยว่าอยากให้ทุกคนเห็นว่าอ่าเปรียบเทียบกันครับเรือปีลึกๆกับเรือปีใหม่ๆ interior ภายในเขาตกแต่งกันยังไงนะครับมีอะไร บ้าง
เชิญได้เลยนะครับ
เรือปีอะไรพี่พัด
อ่ามัน ปีสองพัน
สองพัน สองพันถ้วนใช่ป่ะ
ครับ
ได้นะ ก็กี่ปีแล้ววะยี่สิบ
ยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปียี่สิบหกปี
ยี่ห้ายี่หกปี
อ่า โดยปกติแล้วอะ ที่ผมลองเรือมานะอีทรงนี้นะตรงนี้นะเย็นไหมพี่พัด
มันยังไง
อะแอร์เอาอยู่ไหม
อ๋อเอาอยู่ครับ
ลำนี้เอาอยู่ใช่ป่ะ
เอาอยู่ครับเอาอยู่
ไม่ต้องเปิดพัดลมอีกสามตัวช่วย
อ๋อไม่ต้องครับไม่ต้อง
อ่า
เพราะว่าเราเราเปลี่ยนไอ้ตัวคอยเย็นเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ บางทีอะถ้าเรือของนอกอะอากาศบ้านเขาเย็นอะ
ใช่
แอร์เขาเล็กอะเขาก็เอาอยู่ แต่พอมาอยู่บ้านเราร้อนนรกเนี่ย หลายลำนี้เอาไม่อยู่
ก็ดูพี่เหงื่อแตกแล้วครับตอนนี้
<laughs> ผมถึงถามไงว่าเอาอยู่ไหม นะครับ
ไม่นี่พอดีไฟมันดับไปสองรอบเมื่อกี้ตอนที่พี่มาไฟมาพอดี
อ๋อ อ๋อแสดงว่าผมดวงดี
มันก็เลย มันก็เลยร้อนอบอ้าวนิดหนึ่ง
เฮ้ยประตูนี่เป็นไฟฟ้าด้วยเหรอพี่พัด
ไฟฟ้าครับไฟฟ้า
นี่นี่นี่ที่ผมสังเกตนี่ กดปุ่มเปิดปิด
แป๊บ แต่ว่าต้องใช้มือดันนะครับ
ก็คือระบบล็อกไฟฟ้า
ใช่ล็อกไฟฟ้า
อ่า นี่นะผมเพิ่งเห็นนะระบบนี้นะไอ้ที่เคยมาดูนี่ไม่อ้าวเหมือนเบนซ์ด้วยพองับเสร็จมันปื๊ดเอง
ใช่ครับ มันมีระบบเซ็นเซอร์อยู่
อ๋อ คือส่วนมากยังไม่เคยเห็นนะไอ้เรือที่ล็อกไฟฟ้าเนี่ย สำหรับผมนะพี่พัฒน์อาจจะเคยเห็นแต่ผมอ่ะไม่เคยเพิ่งเห็นลำนี้ลำแรก ไปดูข้างในดีกว่า
ไป
ก็พี่นานๆขึ้นเรือใหญ่ทีนึง
เออใช่
ส่วนมากอยู่แต่เรือเล็ก
เขาขิงเขาขิง เขาขิง จริงๆมันต้องเป็นคนขิง จริงๆมันต้องเป็นคนขิงเขานะ
นี่ห้องนอน master ครับ
โอ้ โดยปกติ superyacht เรือห้องนอน master ก็จะอยู่หัวนะครับ guest อยู่เอ้ยไม่ใช่โทษอยู่กลางแล้ว
อ๋ออยู่ตรงกลางครับอยู่ตรงกลาง
guest อยู่หัว เขาไปแอบดูห้องพี่โอดีกว่า
เชิญเลยครับ
ตั้งแต่ลงเรือมาห้องนี้ใหญ่สุดละ
อ้าว มันจะใหญ่หรือไม่ใหญ่มันเกี่ยวกับบีมเรือด้วยนะต้องบอกไว้ก่อน ตัวนี้สปอร์ตยอชต์มันน่าจะแคบกว่าเรือปกติไหม
อ่า
บีม
บีม ตัวนี้อยู่ที่ประมาณหก
หกเมตร
หกเจ็ดเมตร
อ่าอ่าห้องน้ำนี่คือแยก แยกแห้งกับเปียกเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า ตรงนี้แห้งแล้วก็ข้างในนู้นเปียก ถ้าไม่แยกนะครับ พื้นผุหมดนะ เพราะว่าเป็นไม้ แล้วก็ข้างนอกเป็นพรม
ใช่
อย่ากระเด็นออกมาเชียว <laughs> กัปตันเหนื่อย
มันจะเหม็นครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวผมออกไปดูข้างนอกเลยผมจะบอกให้ความแตกต่างแล้วคุณคอยดูเหมือนที่ผมว่าไหม อันนี้มีบาร์เหล้าอยู่ข้างในเรือเลยเหรอครับพี่พัฒน์
มันใช่ครับตรงนี้เป็นไว้ดื่มอาหารแต่
ไว้ดื่มอาหารยังไงครับ
ไม่ไว้ไว้ไว้ทานอาหารกับพวกเครื่องดื่มแล้วก็สามารถเอาทีวีขึ้นมาได้ด้วย
<laughs> อ่า อ่า อ๋อตรงนี้เป็นทีวี
ใช่ครับ
อ่าที่ผมจะให้สังเกตคือเรือสมัย นี้กับสมัย แต่ว่าสมัยลำนี้ <laughs> กับสมัยใหม่ มันจะต่างกันตรงที่ว่าคุณดูว่าสมัยใหม่เนี่ยจะไม่ได้ใช้แบบ ไอ้ไม้แบบนี้มันๆละ
ใช่ครับ
อ่า จะคล้ายๆ เอฟ บี Furniture ขึ้นมาละนี่จะเป็นสีด้านๆ อ่า เป็นออกไม้ขาวๆ ไม่ใช่แบบมันๆอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยแหละคือการเปลี่ยนแปลงของ interior การตกแต่งนะ แล้วก็เบาะก็จะนี่เปลี่ยนมาแล้วแง่เลยว่ะ
หุ้มครับหุ้ม
อ่าหุ้ม ที่จะให้ดูคือสมัยก่อนเบาะจะเป็นหนัง
นี่นี่ เนี่ยครับเป็นหนัง
อ่า แต่พอสมัยใหม่เขาจะเป็นผ้าละ จะมีหลายคนที่เป็นผ้า นะครับ แล้วการตกแต่งก็จะผสมผสานกันระหว่างบางทีก็จะมีฝ้าเป็นผ้าด้วยอะไรอย่างนี้ สมัยเนี้ยนะ แต่ รุ่นนี้ก็ยังเป็น อย่างนี้อยู่ มี
เป็น
ไม่รู้เรียกอะไรอ่ะ
เป็นเป็นกำมะหยี่ครับ
ไม่ใช่หมายถึงอีวงเนี้ย
อ๋อ
อีวงเนี้ยจะบอกซันรูฟก็ไม่ใช่อ่ะ
เป็น
มึงไม่น่าจะมึงอย่า
มันเปิดไม่ได้ใช่ไหม
เปิดไม่ได้ครับเปิดไม่ได้
บอกว่าเปิด อย่าบอก <laughs> อย่าบอกอย่าบอกว่าเปิดได้นะ
เป็นรูรับแสง
รูรับแสงมันจะเปิดได้เฉพาะไอตัวพลาสติกไอตัวกระดาษนี้
อ่า อ่าฮะ อ่าอ่า คิดว่าแหมมีขนาดประตูนั้นยังไฮดรอลิกยังเป็นเซ็นเซอร์เลย
ไอ้นี้ก็ใช้ระบบปุ่มกดเหมือนกันครับ
ฮะ หมาย
อืม
ไอตัวกระดาษปิดเปิดเนี่ย
ถึง อ๋อ ไม่ที่ผมหมายถึงจะเปิดมาร์ฟขึ้นมาอย่างนี
อืม
อ๋อไม่ครับไม่ไม่
้
ตรงนี้เปิดไม่ได้ครับถ้าเปิด
เออ
อืม
ได้ก็เป็นห้องห้องข้างหน้าอย่างเดียว
ห้องนอน
นี่ นี่เขาให้นอนตรงนี้ด้วยเหรอ
ได้ครับ
นอนได้อยู่
สามารถ
ใช่ไหมเพราะนี่ที่
ตรงนี้ทำเพิ่มเติม
ที่ผมอ๋อนี่ทำเพิ่มที่ผมเหลือไปเห็นคือเนี่ยมีรางแล้วก็
ครับ เพิ่มเติมเพราะว่ามันจะเอาโต๊ะออก
มีม่านเพื่อจะ อ่า
เวลาอ่ามาหลายคน
อ่า
ก็จะเอาโต๊ะไว้ข้างบน
ครับ
แล้วก็จะดึง
ดึงอันนี้ออกมา
ข้างดึงดึงเตียงดึงออกมาเป็นเตียงแล้วก็จะมีเบาะอีก
เป็นเตียง อ่า
ปูนอนได้เท่ากับอีกหนึ่งห้องครับ
ก็คือนอนได้ตรงนี้อีก อืมอืมอืม คือเวลารับแขกหลายๆคนเพื่อนมาเยอะๆอย่างเงี้ยนะ เมื่อกี้ห้องนอนมาสห้องนอน master แล้วใช่ไหมไปดู guest ห้องแขก วี ไอ พี ห้องแขก วี ไอ พี ห้อง guest ก็จะไปเท่ากับเรือประมาณเรือยอชต์สี่สิบฟุตห้าสิบฟุตอะไรพวกนี้อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ
ประมาณนั้นครับ
นี่ต้องบอกงี้ก่อน คือห้อง guest เนี่ยคือแยกเป็นหนึ่งห้องนะ ก็จะมีประตูตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ห้องน้ำส่วนตัว
อันนี้ห้องน้ำรวม
อ่าที่ผมให้ดูอย่างเงี้ยก็คือ เมื่อกี้ master มีห้องน้ำในตัวห้อง guest มีห้องน้ำในตัว แล้วก็จะมีอีกกี่ห้องครับเนี่ย
เนี่ยมีห้องนี้ครับ
อยู่ห้องเดียวใช่ไหม ห้องเดียวแล้วก็จะเป็นห้องน้ำนี้
ครับ
นะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำรวม ซึ่งคนข้างบนก็จะมาใช้ห้องน้ำนี้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นลำนี้ แปดสิบ ฟุต แต่มีห้องนอนอยู่ สามห้อง
สามห้องครับ
แล้วก็เพิ่มห้องพิเศษอันนี้ก็คือเป็น สี่ห้อง
สี่สี่ห้องสี่
อ่า นะครับ ถ้าใครอยากนอนข้างบนก็แล้วแต่ ใช่ไหม
กัปตันครับนอนข้างบน
กัปตัน กัปตันนอนข้างบน แต่ต้องบอกว่าไม่เอาออกไปขับนะครับ เพราะว่าลำนี้ผมมั่นใจว่าแดกน้ำมันแน่นอน
อืมชั่วโมงละประมาณสี่ร้อยห้าสิบลิตรครับ
ชั่วโมงละ สี่ร้อยห้าสิบ ลิตร คือรอบสุด
แต่ ไม่ไม่ไม่สุด
ไม่สุดด้วย
ไม่สุดครับ
รอบเดินทางเนี่ยนะ
ถ้าว่า ครับ
โอ้โห รอบเดินทางทัดก็ไป สี่ร้อย
ครุยครับครุย
เท่ากับเครื่องละร้อยกว่าลิตร
สักครุย ใช่ครับเครื่องอ่าครุยประมาณสามสิบถึงสามสิบสอง
อ่า
น็อตต่อชั่วโมง
อ่า อ่าโอ้
ก็จะจะกินน้ำมันอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบ
เปล่า ผมจะบอกเขาว่ารอบคุยเข้า สามสิบสอง น็อตนะ <laughs> นี่คุยนะ เออ คือรอบรอบแม็กก็คือไม่ต้องพูดถึง เอาง่ายๆว่า อันนี้ดีเซลด้วยใช่ป่ะ
ดีเซลครับ
อ่า ดีเซลยังกินเป็นร้อยลิตรอะคิดเอาแล้วกันกินยังกับเบนซินเลยอะ
เคยลองวิ่งแบบ maximum
อ่า
ก็ชั่วโมงหนึ่งก็ตกอยู่ที่ประมาณเจ็ดแปดร้อยลิตร
อืม
ต่อชั่วโมง
ชั่วโมงละเท่าไหร่นะ สี่ร้อยลิตร
สี่ร้อยห้าสิบ
อ่า สี่ร้อยห้าสิบลิตร แล้วถังน้ำมันมันจะขนาดไหน
ห้าพันลิตรครับ
ห้าพันลิตร ห้าพันลิตรสามเครื่องเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ่า เติมที
ห้าพันลิตรสามสามเครื่องบวกเจนอีกสองตัว
อ๋อ เจนก็ใช้จาก
ใช่ครับ
ถังใหญ่ด้วยเหรอ
ถังเดียวกันครับ
อ่า โอเค ก็ไปคูณค่าน้ำมันเอาเองนะ ถ้าคุณอยากเติมเต็ม ส่วนมากเติมเต็มไหม
อ่า เติมเต็มครับ
อ๋อ แม่เจ้า
ก็ หลักแสนครับ
อ่า นะครับ ก็เล่นเรือยอชต์ก็ประมาณนี้ จิ๊บจิ๊บ
แต่ถ้าว่าถ้าว่าออกไปแบบวันเดียวต้องการทำเวลาค่าน้ำมันก็อยู่ประมาณแสนห้าต่อวัน
อ่า
ในราคาน้ำมันช่วงนี้นะครับ
อ่า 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 การเล่นเรือยอชต์ก็ค่าใช้จ่ายประมาณนี้ นี่ยังไม่คุยเรื่องกัปตันค่าตัวนะครับ ค่าตัวกัปตันอีกเดือนละเกือบแสนนะครับ
แสนสาหัสนะครับ
แสนสาหัส <laughs> เออลำนี้ใช้ลูกเรือกี่คนมีลูกเรือไหมหรือกัปตันลุยนะ
มีลูกเรือคนหนึ่งครับ
อ่า มีเด็กเรือช่วยอีกคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเรือลำนี้
ครับอยู่กันสองคน
เรือลำนี้ก็คือมีกัปตันแล้วก็ลูกเรือก็ช่วยกัน
ลูกเรือ
เนี่ย เก็บทำความสะอาดคุณเห็นเรือเนียบๆอยู่อย่างเงี้ยสองคนเนี้ย
ส่วนมากจะเป็นลูกเรือครับ
<laughs> คือกัปตันเขามีหน้าที่ดำน้ำอย่างเดียวไปดูกัปตันดำน้ำกันดีกว่า เอาแล้วแค่นี้ทำไมต้องใช้สกูบ้าด้วยครับ
ต้องใช้ครับ
หายใจเองไม่ได้เหรอครับ
ผมไม่ใช่ปลาครับ
<laughs>
ผมดำก็หนึ่งแท้งก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
นี่นะครับ ใครใฝ่ฝันบอกอยากเป็นกัปตันเรือ คุณไม่ได้มานั่งเท่ๆนะครับ อยู่บนเรือนะฮะ ต้องดูเอาไว้
คุณต้องเท่อยู่ในน้ำด้วยนะครับ
อ่า คือผมมาขับเรือได้แต่ผมไม่เคยคิดอยากจะเป็นกัปตันเลยครับ ผมกลัวตายอยู่ในน้ำ
ก็เฉพาะใบจักรสามพวงก็ผมใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครับ
สองชั่วโมงใช่ไหมคะ
ครับผม เพราะว่าเรียงมันเยอะ
อ่าฮะแล้วกี่เดือนกี่ปีขัดทิ้ง
ก็ตามหลักก็จะลงสิบห้าวันครั้งครับ
ไปแล้วฮะ
อ๋อเนี่ยนี่คืออุปกรณ์
อันเนี้ย อันเนี้ย อุปกรณ์เนี้ย พอดำหอยเสร็จใช่ไหมเย็นนี้ก็ไปผัดหอยทอดขายอีกทีนึง
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นนะที่อุปกรณ์
โอเคครับอย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะครับ
ไป
บ๊ายบาย
เห็นไหมครับ เป็นกัปตันไม่ใช่ง่ายๆนะ ไม่ใช่งานสบาย อืมคนไหนอยากเป็นกัปตันเนี่ย ต้องคิดให้ดี นะครับ แล้วก็พอมาหลังเรือแล้วนี่ผมเห็น ตรงนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่ๆเลยนะครับสำหรับเก็บพวกเรือยางดิงกี้ พวก เครื่องเล่นในน้ำต่างๆนะครับ อุปกรณ์ของจะเป็นห้องใหญ่ๆอยู่ตรงนี้เลย ของลำนี้นะ อ๋อ เสาเนี้ย เสาเนี้ยเขายังมีเป็นผ้าอีก ดึงไปถึงนู่นนะครับ เป็นร่มใหญ่ๆเลย นี่ที่ผมบอกอะ ว่าเขาจะมีหลังคาข้างหลังด้วยนะครับ นี่ข้างหลังขึงอยู่เลย แล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็จะล่มทั้งหมด นี่แม่ล่มแล้วล่มแล้ว นะครับ เรือลำนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เอาแบบคร่าวๆนะครับ เพราะว่าพวกฟังก์ชันฟังก์ชันอะไรเราดูกันมาเยอะแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปพูดซ้ำ ที่สำคัญก็คือจำได้ไหมครับคุณพิพัฒน์บอกว่าเรือลำนี้ประมาณปี สองพัน เพราะนั้นมัน ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ก็เลยจะให้ทุกคนดูสังเกตเอาไว้ว่า เรือเนี่ยถ้าเราดูแลรักษามันดีๆเนี่ย มันอยู่กับเราได้อีกนานมากๆนะครับ อย่างลำเนี้ย อีกยาวครับดูสภาพ อย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยเนาะ ใช้ได้อีกยาว เพราะฉะนั้นคนที่งบน้อย ซื้อเรือเล็ก ซื้อเรือญี่ปุ่น ซื้อเรือมือสองมา เอามาแต่งเอามาทำอย่างลำนี้ก็ทำสีทำอะไรมาใหม่ด้วยนะครับ ทำภายในทำเบาะทำพื้นก็ค่อยๆเก็บงานแต่งดูแลรักษากันไปนะครับ เพราะฉะนั้นคุณซื้อเรือเก่าคุณเอามาทำใหม่ มันก็จะอยู่กับคุณอีกยาวๆนะครับ แล้วก็ จะสนุกสนานกับมันได้อีกเยอะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ดีกว่านะครับ กลับบ้านดีกว่า ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้ะ